สวัสดีจ้า วันนี้ก็อยู่กับส้ม วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ส้มแนะนำตัวนี้เลยนะคะ จอดหล่อๆแบบนี้บอกได้เลยนะคะ ค่าตัวไม่แพงนะจ๊ะ กับ ISUZU D-MAX ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันแล้วนะ ใครที่กำลังมองหารถแต่งรอบคันลงแม็กให้แล้วนะจ๊ะ เชิญเลยนะคะ ส้มอยู่ที่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ ส้มเปิดดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ค่าสินสอดคันนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะ ใครนะคะที่อยากได้รถไว้ใช้งานพร้อมใช้นะจ๊ะ ส้มอยู่ วี แปดแปด สาขาลาดบัวหลวงนะ ย้ำกันทุกครั้งเลยนะจ๊ะว่าไม่ปิดเลยนะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ จนถึง ห้าโมงครึ่งเย็นเลยนะ ภายในคันนี้นะคะ เราแต่งมาเป็นชุดเบาะหนังนะจ๊ะ พร้อมเครื่องเล่น ดี วี ดี เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะ คันนี้นะ ส้มรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนาน สาม เดือนนะจ๊ะ หรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ผ่อนหมดโอนเล่มได้แน่นอนนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะจ๊ะ รับเหมาก่อสร้างนะคะ ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ออกให้ได้นะคะ อยากได้รถไว้ใช้งานเพียงเชิญเข้ามานะคะ เข้ามาปรึกษาส้มนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สอง ห้า ศูนย์ นะคะ ส้มยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ ช่วยกันจัดทุกคันดันทุกเคสให้ลูกค้าได้รับรถไปใช้งานนะคะ หรือว่าใครอยากจะได้เป็นตัวสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นตัว Highlander เนี่ยเราก็มีนะคะ ในโซนของ Toyota เอ้ย ในโซนของ Isuzu เนี่ย ตอนนี้มีทั้งตัวเตี้ยตัวสูง แล้วก็มีแคปมีสี่ประตูเลยนะจ๊ะ ตอนนี้เริ่มดาวอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่มาไม่ถูกนะคะ โทรเข้ามาหาส้มก่อนนะ สอบถามเส้นทางนะคะ หรือว่าจะจองออนไลน์มาเนี่ย ตอนนี้เราลดพิเศษเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่จองออนไลน์นะคะ ลด หนึ่งหมื่น บาททันทีทุกคันเลยนะจ๊ะ ส้มอยู่ถนนอยุธยาสุพรรณบุรีกมที่ สามสิบห้า นะคะ ใครไปไม่ถูกมาไม่ถูกเนี่ย ลองโทรเข้ามาหาส้มได้นะคะ ส้มยินดีจะทำรีวิวให้ทุกคันเลยนะคะ อยากได้คันไหนนะ ย้ำกันอีกทีนึงนะจ๊ะ ส้มเปิดทุกวันเลยนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจทำรีวิวสวยๆแบบนี้ทุกวันเลย